สวัสดีครับ วันนี้นะครับ กลุ่มของพวกเรากลุ่มที่สองนะครับ จะมานำเสนอแบบฝึกหัดที่สาม การปฏิบัติการพยาบาลกับกฎหมายทั่วไปนะครับ พวกเราอยู่ sec สองนะครับ คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิตครับ เชิญสไลด์ถัดไปครับ กลุ่มของพวกเรามีสมาชิกดังนี้นะครับ หนึ่ง นางสาวพิชยาต้นทองครับ สอง นางสาวบันทิตาจันปี สาม นางสาวลักขิกาลุงคมชาญ สี่ นางสาวณัฐธิดาขำวาปี ห้า นางสาวปัทมาพร พันธสา หก นางสาวชนัญญารุจิราวัน เจ็ด นางสาวอรอนงค์จรัสแผ้ว แปด นายกิตินันท์คนฟูม เก้า นางสาวสวรักษ์จันอิน สิบ นางสาวกัลยพรวัฒนศัพท์ และ สิบเอ็ด นางสาวทิติรัตน์ทันคุณากรครับ เชิญสไลด์ถัดไปได้เลยครับ
ค่ะสถานการณ์ที่หนึ่งนะคะ นักศึกษาพยาบาลให้ยามอร์ฟีนเกินขนาด เป็นเหตุให้ผู้ป่วยหยุดหายใจ ภายหลัง ซี พี อาร์ พบว่าผู้ป่วยยังคงไม่รู้สึกตัว ข้อหนึ่งถามว่าผู้ใดต้องรับผิดชอบตามกฎหมายอาญา ให้ระบุจำเลยที่หนึ่งและสอง จำเลยที่หนึ่งคืออาจารย์พยาบาลหรืออาจารย์พี่เลี้ยง เนื่องจากการดูแลนักศึกษาพยาบาลตลอดการฝึกงาน อยู่ภายใต้การอบรมสั่งสอนและการดูแลโดยอาจารย์พี่เลี้ยง ถือเป็นผู้ที่มีใบประกอบวิชาชีพ จำเลยที่สองคือนักศึกษาพยาบาล เนื่องจากเป็นผู้ที่ให้ยามอร์ฟีนเกินขนาดแก่ผู้ป่วย เชิญสไลด์ถัดไปเลยค่ะ ข้อสองนะคะ ถามว่านักศึกษาพยาบาลทำผิดกฎหมายอาญามาตราใด เพราะเหตุใดและมีโทษอย่างไร ทำผิดกฎหมายอาญามาตรา สี่ร้อยยี่สิบ และมาตรา ห้าสิบเก้า วรรคสี่ การกระทำโดยประมาทได้แก่การกระทำความผิดโดยไม่ใช่เจตนา แต่กระทำโดยปราศจากความระมัดระวัง ซึ่งบุคคลในภาวะเช่นนั้นจะต้องมีตามวิสัยและพฤติการ และผู้กระทำอาจใช้ความระมัดระวังเช่นกว่านั้นได้ แต่หาได้ใช้ให้เพียงพอไม่ เพราะประมาทเลินเล่อทำต่อบุคคลอื่น มีดังนี้ ผู้ป่วยได้รับยามอร์ฟีนเกินขนาด เนื่องจากการติดต่อสื่อสารข้อมูลผิดพลาด ส่งผลให้ผู้ป่วยหยุดหายใจ ภายหลัง ซี พี อาร์ แล้วพบว่าผู้ป่วยยังคงไม่รู้สึกตัว บทลงโทษ เนื่องจากยังเป็นนักศึกษาพยาบาล ไม่ใช่พยาบาลที่มีใบประกอบวิชาชีพ ดังนั้นผู้ที่ต้องรับผิดชอบคืออาจารย์พยาบาล หรืออาจารย์พี่เลี้ยง เพราะเป็นผู้ดูแลอบรมสั่งสอนนักศึกษาพยาบาล รวมทั้งสถาบันสถานศึกษา ต้องร่วมรับผิดชอบด้วย เนื่องจากเป็นแหล่งผลิตส่งนักศึกษามาฝึกงาน บทลงโทษได้แก่การกล่าวตักเตือน ชดใช้ค่าสินไหมทดแทน หรือการสั่งพักงาน เชิญสไลด์ถัดไปเลยค่ะ
ค่ะสถานการณ์ที่สองนะคะ นางสาวกเป็นพยาบาลจบใหม่แพทย์ขอให้ช่วยส่งเครื่องมือเพื่อทำแท้งให้กับนางขอไข่ที่มีผลตรวจอัลตราซาวด์พบว่าเด็กในครรภ์พิการค่ะ ตามกฎหมายอาญาพยาบาลกสามารถช่วยแพทย์ได้หรือไม่ ให้ตอบโดยอ้างมาตราที่เกี่ยวข้องค่ะ สามารถทำได้นะคะ เพราะว่าพยาบาลมีหน้าที่กระทำการช่วยเหลือแพทย์ในการรักษาตามมาตราสามร้อยห้า วงเล็บสองค่ะกำหนดในข้อบังคับแพทยสภาว่าแพทย์สามารถยุติการตั้งครรภ์ได้ในกรณีที่ทารกในครรภ์มีความพิการอย่างรุนแรง หรือมีความเสี่ยงสูงที่จะเป็นโรคพันธุกรรมที่รุนแรง และก็ทำให้หญิงนั้นมีความเครียดได้ค่ะ เชิญสไลด์ถัดไปเลยค่ะ
ค่ะ สถานการณ์ที่สามนะคะ ครูประจำชั้นอนุบาลสองพาเด็กชายอายุห้าปีมาที่แผนกฉุกเฉินของโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง เนื่องจากเด็กหกล้ม หน้าผากฟาดพื้นที่เป็นปูนซีเมนต์ มีแผลแตก เลือดไหลซึมตลอดเวลา แพทย์ที่แผนกฉุกเฉินมาดูแผล และลงความเห็นว่าจะต้องเย็บแผลทันที โดยต้องให้ยาสลบ ผู้ใดมีสิทธิ์เซ็นยินยอมให้เด็กได้รับการรักษา คำตอบนะคะก็คือพ่อแม่หรือว่าผู้ปกครองเท่านั้นค่ะ เพราะว่าเป็นผู้ให้กำเนิดหรือว่าเป็นผู้เลี้ยงดู เนื่องจากเด็กยังไม่บรรลุนิติภาวะ เชิญสไลด์ถัดไปค่ะ
ค่ะ สถานการณ์ที่สี่นะคะ นางสาวขออายุ สิบห้า ปีมากับเพื่อนชาย ให้ประวัติว่า ปวดท้องน้อยและมีเลือดออกทางช่องคลอดมา สอง ชั่วโมง เปื้อนผ้าอนามัยสี่แผ่นชุ่ม แพทย์ตรวจพบว่าผู้ป่วยทำแท้งมาต้องเข้ารับการรักษาโดยการขุดมดลูก ผู้ใดมีสิทธิ์เซ็นยินยอมให้นางสาวขอรับการรักษา ตอบนะคะ ใช้มาตรา ยี่สิบเอ็ด วรรคสาม ผู้ป่วยมีอายุไม่ถึง สิบแปด ปีบริบูรณ์ หรือขาดความสามารถในการตัดสินใจให้ความยินยอมรับ รับการรักษา ผู้บุพการีผู้ปกครอง เป็นผู้ให้ความยินยอมค่ะ เชิญสไลด์ถัดไปได้เลยค่ะ
สถานการณ์ที่ห้านะคะ พยาบาลในโรงพยาบาลชุมชนแห่งหนึ่งทำคลอดแล้วพบว่า ทารกไหลหลุดเกิดความพิการ บิดามารดาของทารกจะฟ้องแพ่งต่อพยาบาลในกรณีทำละเมิดได้หรือไม่อย่างไร ให้อ้างกฎหมายและมาตราที่เกี่ยวข้องค่ะ ตอบนะคะ บิดามารดาของทารกจะฟ้องแพ่งต่อพยาบาลในกรณีทำละเมิดไม่ได้ แต่สามารถฟ้องหน่วยงานของรัฐและ โรงพยาบาลชุมชนได้จาก สถานการณ์พยาบาลเล็งเห็นผลว่าการทำคลอดของมารดาผิดปกติ เนื่องจากทารกไม่ได้อยู่ในท่าธรรมชาติที่จะคลอดได้ ดังนั้นจึงควรติดตามแพทย์ให้มาทำคลอด แต่พยาบาลในนั้นได้การ ทำคลอดทารกเองจึงทำให้ ทารกไหลหลุดเกิดความพิการค่ะ ตามประมวลกฎหมายมาตรา ห้า หน่วยงานของรัฐต้องรับผิดชอบต่อผู้เสียหายในผลแห่งละเมิดที่เจ้าหน้าที่ของตนได้กระทำในการปฏิบัติหน้าที่ในกรณีนี้ผู้เสียหายอาจฟ้องหน่วยงานของรัฐดังกล่าวโดยตรง แต่จะฟ้องเจ้าหน้าที่ไม่ได้ ตามประมวลกฎหมายมาตรา เจ็ด ในคดีที่ผู้เสียหายฟ้องหน่วยงานของรัฐ ถ้าหน่วยงานของรัฐเห็นเป็นเรื่องที่เจ้าหน้าที่ต้องรับผิดชอบหรือร่วมรับผิดชอบในคดีที่ผู้เสียหายฟ้องเจ้าหน้าที่ ถ้าเจ้าหน้าที่เห็นว่าเป็นเรื่องที่หน่วยงานของรัฐต้องรับผิดหรือร่วมรับผิด หน่วยงานของรัฐหรือเจ้าหน้าที่ดังกล่าวมีสิทธิ์ขอให้ศาลที่พิจารณาคดีนั้นอยู่เรียกเจ้าหน้าที่หรือหน่วยงานของรัฐแล้วแต่กรณีเข้ามาเป็นคู่ความในคดีค่ะ เชิญสไลด์ถัดไปได้เลยค่ะ
ค่ะ กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ หากมีข้อผิดพลาดประการใด จึงขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ